อิอิกะเงะเงาแห่งความภักดี ในยุคเซนโกคุอันมืดมิดตระกูลอิอิผู้ภักดีในเงามืด ถักทอเรื่องราวแห่งเกียรติยศความเสียสละและการต่อสิ่งที่ถูกต้องแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต บทที่หนึ่งกำเนิดแห่งเงา บทที่หนึ่งกำเนิดแห่งเงาตระกูลอิ นามนี้ก้องกังวานแผ่นดินด้วยเกียรติและความภักดีที่ยังรากลึกมานานนับศตวรรษ พวกเขาคืออิกะเงะ เงาแห่งโชกุนผู้ซึ่งสาบานตนว่าจะจะพิทักษ์รักษาผู้ปกครองด้วยชีวิต แม้นั่นหมายถึงการต้องสังหารในเงามืด หรือเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดก็ตาม เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในยุคสมัยที่ความสงบกำลังถูกคุกคาม กลุ่มกบฏที่นำโดยผู้ผู้มีวาดศิลป์กำลังปลุกระดมให้ประชาชนลุกขึ้นต่อต้านอำนาจของโชกุน ความขัดแย้งและความไม่ไว้วางใจแผ่ขยายไปทั่วทุกหัวระแหงอิอิกะเงะ นักรบหนุ่มผู้สืบทอดสายเลือดของตระกูลอิอิ กำลังเตรียมตัวสำหรับพิธีสาบานตนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้เขากลายเป็นเงาอย่างเต็มตัว พิธีนี้จัดขึ้นที่ศาลเจ้าโบราณ ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า การฝึกฝนของอิอิกะแงะนั้นเข้มงวดและโหดร้าย เขาได้รับการฝึกฝนจากปรมาจารย์ผู้มากประสบการณ์ ผู้ซึ่งเป็นทั้งครูและบิดาคนที่สองของเขา ปรมาจารย์เคี่ยวเข็ญให้อิกะเงะข้ามขีดจำกัดของตนเอง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้เขาสามารถรับมือกับภารกิจที่รออยู่ข้างหน้าได้ ในขณะที่อิกะเงะกำลังเตรียมตัวสำหรับพิธีสาบานตน เขากลับรู้สึกถึงความขัดแย้งภายในจิตใจ ความภักดีต่อตระกูลและโชกุนนั้นฝังรากลึกในสายเลือดของเขา แต่เขาก็เริ่มคำถามต่อความถูกต้องชอบธรรมของการปกครอง ความทุกข์ยากของประชาชนที่ถูกกดขี่ข่มเหง ทำให้เขาไม่สบายใจ เขาเริ่มสงสัยว่าการเป็นเงาที่ซื่อสัตย์เพียงอย่างเดียวนั้นเพียงพอแล้วหรือไม่ เขาควรจะทำมากกว่านั้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนหรือไม่ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเขา ก่อให้เกิดความลังเลและความไม่แน่ใจ พิธีสาบานตนเริ่มต้นขึ้นเมื่อแสงแรกของวันสาดส่องอิอิกะเงะยืนอยู่หน้าแท่นบูชา ใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและแน่วแน่โชกุนประทับอยู่บนบัลลังก์ สายตาของเขาจับจ้องมาที่อิอิกะเงะด้วยความคาดหวังปรมาจารย์ยืนอยู่ข้างหลังอิอิกะเงะ คอยให้กำลังใจและสนับสนุนในขณะที่อิกะเงะกล่าวคำสาบาน เขาตระหนักดีว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะกลายเป็นเงาอย่างเต็มตัว เป็นเครื่องมือของโชกุน หลังจากพิธีสาบานตน อิอิกะเงะได้รับการมอบหมายภารกิจแรก นั่นคือการสืบหาข่าวสารเกี่ยวกับกลุ่มกลุ่มบทและผู้นำของพวกเขา เขาต้องแทรกซึมเข้าไปในหมู่บ้านและเมืองต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูล เขาต้องใช้ทักษะการต่อสู้และการลอบเร้นที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักเพื่อเอาชีวิตรอด ในระหว่างการเดินทางอิกะเงะได้พบกับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการปกครองของโชกุน เขาได้เห็นความยากจนความหิวโหยและความสิ้นหวัง เขาได้ยินเรื่องราวของการถูกกดขี่ข่มเหงและการเอารัดเอาเปรียบ เรื่องราวเหล่านี้ยิ่งทำให้ความขัดแย้งในจิตใจของเขาเพิ่มมากขึ้น เขาเริ่มสงสัยว่าเขาควรจะภักดีต่อโชกุนต่อไปหรือไม่ หรือเขาควรจะเข้าร่วมกับกลุ่มบ่มกฎเพื่อต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความคิดเหล่านี้ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก เขาต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อตระกูล และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน บทที่สองเสียงกระซิบจากวังหลวง บทที่สองเสียงกระซิบจากวังหลวงการประชุมลับของตระกูลอีเริ่มต้นขึ้นในคืนในที่มืดมิดที่สุดของฤดูหนาว แสงจากตะเกียงริบหรี่ส่องสว่างใบหน้าเคร่งเครียดของเหล่าสมาชิกอาวุโสที่นั่งล้อมรอบโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ ปรมาจารย์อิอิเงะ ผู้เป็นผู้นำตระกูลในปัจจุบัน กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นโชกุนได้ส่งสารลับมาถึงเรา เขายื่นม้วนกระดาษที่ผูกด้วยด้ายสีม่วงเข้มให้แก่ผู้ที่นั่งอยู่ทางขวาสารนี้มีเนื้อหาสำคัญยิ่ง ปรมาจารย์กล่าวต่อเมื่อทุกคนได้อ่านสารนั้นจบ โชกุนทรงทราบถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มกลุ่มบทที่กำลังก่อตัวขึ้น และพระองค์ทรงมีพระบัญชาให้ตระกูลอีอีของเราแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มนั้นเพื่อสื่อหาผู้นำและแผนการทั้งหมด ความเงียบเข้าปกคลุมห้องประชุมความภักดีต่อโชกุนนั้นอย่างรากลึกในสายเลือดของตระกูลอีอี แต่การทรยศต่อผู้ที่คิดจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองก็เป็นสิ่งที่ขัดต่อจิตวิญญาณของนักรบ นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากยิ่งอิอิกะเงะเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงกังวลหากเราแทรกซึมเข้าไป เราจะต้องแสร้งทำเป็นเห็นด้วยกับอุดมการณ์ของพวกเขา และอาจต้องลงมือกระทำการที่ขัดต่อหลักการของเรา ปรมาจารย์พยักหน้าข้าเข้าใจถึงความกังวลของเจ้าแต่จงจำไว้ว่าเราคือเงาแห่งความภักดี หน้าที่ของเราคือการปกป้องโชกุนและบ้านเมืองแม้แม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยความขัดแย้งในจิตใจของเราเองก็ตาม เขามองไปยังอิกะเงะด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังอิกะเงะ เจ้าคือผู้ที่มีความสามารถและเฉลียวฉลาดที่สุดในตระกูลข้าขอฝากภารกิจนี้ไว้กับเจ้า จงเดินทางไปยังเมืองหลวงและแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มบทให้จงได้ อิอิกะแงะรับสั่งด้วยความหนักใจเขาเดินทางไปยังเมืองหลวงโดยปลอมตัวเป็นพ่อค้าเร่ รถม้าของเขาบรรทุกสินค้ามากมาย แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในคือดาบและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติภารกิจลับ การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ความกังวลในใจของเขากลับเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ เขาไม่รู้ว่าเมื่อไปถึงเมืองหลวงแล้วจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง และเขาจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างความภักดีต่อโชกุนและความเชื่อมั่นในความถูกต้องของตนเองได้อย่างไร เมื่อเดินทางถึงเมืองหลวง อิอิกะเงะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มกบฏมากมาย พวกเขาถูกเรียกว่า กลุ่มดาวรุ่งอรุณ ผู้ที่เชื่อว่าโชกุนปนปกครองด้วยความยุติธรรมและต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น อิอิกะเงะเริ่มสืบหาข่าวสารเกี่ยวกับกลุ่มนี้อย่างลับๆ และในที่สุดเขาก็ได้พบกับแหล่งข่าวที่สามารถนำพาเขาไปพบกับผู้นำของกลุ่มได้ การพบกันครั้งแรกเกิดขึ้นในกระท่อมลับแห่งหนึ่งนอกเมืองหลวง ผู้นำกฎเป็นชายชราที่มีดวงตาคมกริบและแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาแนะนำตัวเองด้วยนามแฝงว่า เทนโซและกล่าวต้อนรับอิอิกะเงะด้วยท่าทีที่เป็นมิตร ข้าได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้ามาบ้างแล้ว เทนโซกล่าวเจ้าเป็นผู้ที่เห็นถึงความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง และต้องการที่จะเข้าร่วมกับพวกเราในการเปลี่ยนแปลง อิอิกะเงะตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ใช่ ข้าเบื่อหน่ายกับการปกครองที่กดขี่และการทุจริตที่เกิดขึ้น ข้าต้องการที่จะสร้างสังคมที่ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เทนโซยิ้มอย่างพึงพอใจ ข้ายินดีต้อนรับเจ้าสู่กลุ่มดาวรุ่งอรุณ เราต้องการคนเช่นเจ้า ผู้ที่มีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงโลก บทที่สามเงามืดในหมู่ดาว บทที่สามเงามืดในหมู่ดาวอิกะเงะ เงาแห่งความภักดีได้รับมอบหมายภารกิจที่ท้าทายที่สุดในชีวิตจากโชกุน นั่นคือการแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มกบฏที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเงียบเงียบในเงามืด เป้าหมายของเขาไม่ใช่เพียงแค่การระบุตัวของสมาชิก แต่เป็นการค้นหาผู้นำตัวจริง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนทั้งหมด ปรมาจารย์ของอิอิกะเงะได้เตือนเขาถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า กลุ่มบทนี้เต็มไปด้วยผู้ที่สิ้น หวังและพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องการ ความภักดีของอิกะเงะต่อโชกุนคือสิ่งเดียวที่นำทางเขาในความมืดมิดนี้ อิอิกะเงะเริ่มต้นการเดินทางด้วยการปลอมตัวเป็นชาวนาที่ถูกกดขี่ เขาเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ทราบกันดีว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของกลุ่มกบฏ ที่นั่นเขาได้พบกับคนหลากหลายประเภท ตั้งแต่ชาวนาที่สูญเสียที่ดินไปถึงซามูไรที่ถูกปลดประจำการ ทุกคนต่างมีความแค้นต่อโชกุนและความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม อิกะเงะใช้เวลาหลายวันในการสร้างความไว้วางใจกับคนเหล่านี้ เขาเล่าเรื่องราวความยากลำบากของตนเอง และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อความทุกข์ทรมานของพวกเขาในที่สุด เขาก็ได้รับการยอมรับและได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมลับของกลุ่มกฎ ในการประชุมลับ อิอิกะเงะได้พบกับบุคคลน่าสงสัยมากมาย แต่ละคนต่างมีแรงจูงใจและเป้าหมายที่แตกต่างกันไป มีนักดาบผู้แข็งแกร่งที่ต้องแก้แค้นให้กับตระกูลของเขา บวกผู้มีวาจาคมคายที่ปลุกระดมให้ผู้คนลุกขึ้นต่อต้านความอยุติธรรม และพ่อค้าผู้ร่ำรวยที่ให้การสนับสนุนทางการเงินแก่กลุ่มกบฏ อิอิกะเงะสังเกตการทุกคนอย่างระมัดระวัง พยายามที่จะหาเบาะแสที่จะนำเขาไปสู่ผู้นำตัวจริง ระหว่างการประชุม อิอิกะเงะได้สนทนากับชายคนหนึ่งจะเป็นผู้เหมือนจะมีอิทธิพลในกลุ่มกบ ชายคนนี้แนะนำตัวเองว่าชื่อ คาแงะเงาและดูเหมือนจะรู้เรื่องราวของอิกะเงะเป็นอย่างดี คาแงะกล่าวว่าเขาเชื่อว่าอิกะเงะมีศักยภาพที่จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มกฎ และเสนอให้เขาเข้าร่วมภารกิจพิเศษ ภารกิจนั้นคือการลอบสังหารขุนนางผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่ง ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของโชกุน อิอิกะเงะรู้ว่านี่คือโอกาสที่จะพิสูจน์ความภักดีของเขาต่อกลุ่มโบสถ์และเข้าใกล้ผู้นำตัวจริง แต่เขาก็รู้ดีว่าการกระทำเช่นนี้จะขัดต่อหลักการของเขาในฐานะนักรบผู้ซื่อสัตย์ อิอิกะเงะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาจะเลือกความภักดีต่อโชกุนหรือความภักดีต่อกลุ่มกบ บทที่สี่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ บทที่สี่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้อิอิกะเงะนักรบเงาผู้ภักดีแห่งตระกูลโชกุน กำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในเขตชายแดนที่มักเกิดความขัดแย้งอยู่บ่อยครั้ง ความสงบสุขที่ดูเหมือนจะมั่นคงนั้นอิอิกะเงะรู้สึกได้ถึงกระแสที่แปรปรวน ราวกับพายุร้ายกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในระหว่างที่เขากำลังตรวจสอบซากปรักหักพังของวัดร้างแห่งหนึ่ง อิอิกะเงะได้สังเกตเห็นร่องรอยที่ผิดปกติ บริเวณพื้นดินที่ถูกขุดคุ้ยและปกปิดไว้อย่างไม่มิดชิดไม่มิดชิดด้วยสัญชาตญาณของนักรบที่ได้รับฝึกฝนมาอย่างดี อิอิกะเงะตัดสินใจขุดค้นบริเวณนั้น และในที่สุดเขาก็ได้พบกับหีบไม้เก่าคร่ำคร่าที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดิน เมื่อเปิดหีบออกอิอิกะเงะก็ตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ภายในหีบนั้น เต็มไปด้วยเอกสารลับแผนที่ยุทธศาสตร์ และจดหมายที่ถูกส่งถึงบุคคลสำคัญต่างๆในแวดวงขุนนาง เมื่ออ่านเนื้อหาในเอกสารเหล่านั้น อิอิกะเงะก็เข้าใจได้ทันทีว่ากำลังมีแผนการร้ายที่อาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ ความภักดีต่อโชกุนที่อิกะเงะยึดมั่นมาตลอดชีวิตเริ่มสั่นคลอน เมื่อเขาพบว่ามีขุนนางบางส่วนกำลังวางแผนที่จะโค่นล้มโชกุนและแย่งชิงอำนาจ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ทำให้จิตใจของอิกะเงะปั่นป่วน เขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาจะนำความจริงนี้ไปบอกโชกุนหรือไม่ หรือเขาควรจะสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตนเองเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม การเปิดความจริงอาจนำไปสู่ความวุ่นวายและการนองเลือด แต่การปล่อยให้แผนการร้ายนี้ดำเนินต่อไป ก็อาจนำไปสู่หายนะที่ยิ่งใหญ่กว่า อิกะเงะตัดสินใจที่จะจะสืบสวนเรื่องนี้ต่อไป เขาต้องการที่จะรวบรวมหลักฐานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาเริ่มติดตามร่องรอยของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแผนการร้ายนี้ และในที่สุดเขาก็ได้พบกับผู้นำผู้บท อิอิกะเงะติดตามผู้นำบทไปยังสถานที่ลับแห่งหนึ่งในป่าลึกที่นั่น เขาได้ยินการสนทนาระหว่างผู้วางนำกฎและขุนนางผู้ทรยศ พวกเขากำลังวางแผนที่จะลอบสังหารโชกุนและยึดครองอำนาจ อิอิกะเงะได้ยินชื่อของปรมาจารย์ผู้เป็นที่เคารพของเขาถูกกล่าวถึงในการสนทนาด้วย เขาถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าปรมาจารย์ของเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการร้ายนี้เช่นกัน ความภักดีของอิอิกะเงะถูกทดสอบอย่างหนัก ต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อโชกุน ความภักดีต่อปรมาจารย์ และความถูกต้องเขา รู้ว่าไม่ว่าเขาจะเลือกทางใดก็จะต้องมีคนเจ็บปวดและเสียใจ อิอิกะเงะตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับผู้นำกบฏ เขาปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวว่า ข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านทำลายความสงบสุขของแผ่นดินนี้ ผู้นำกฎและขุนนางผู้ทรยศต่างตกใจเมื่อเห็นอิอิกะเงะ พวกเขารู้ว่าอิกะเงะเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง และการต่อสู้กับเขาไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้นำบทสั่งให้ลูกน้องเข้าโจมตีอิกะเงะทันที การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด อิอิกะเงะใช้ทักษะการต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีในการต่อสู้กับศัตรู เขาสามารถเอาชนะศัตรูได้ทีละคน แต่พวกเขาก็มีจำนวนมากกว่าเขามากในที่สุด อิอิกะเงะก็สามารถเผชิญหน้ากับผู้นำบทได้ตัวต่อตัว อิอิกะเงะและผู้นำบทต่อสู้กันอย่างดุเดือด เดือดทั้งสองคนต่างก็เป็นนักรบที่แข็งแกร่ง แต่ในที่สุด อิอิกะเงะก็สามารถเอาชนะผู้นำบทได้ เขาจับตัวผู้นำกบฏและขุนนางผู้ทยศ และนำตัวพวกเขาไปส่งให้โชกุน โชกุนรู้สึกตกใจเมื่อได้ทราบถึงแผนการร้ายที่เกิดขึ้น เขาตัดสินใจที่จะลงโทษผู้ทรยศอย่างหนัก และยกย่องอิอิกะเงะในฐานะวีบุรุษ อิอิกะเงะได้รับตำแหน่ง รางวัลมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา คือการที่เขาสามารถรักษาความสงบสุขของแผ่นดินไว้ได้ แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด และต้องตัดสินใจในสิ่งที่ยากลำบาก อิอิกะเงะยังคงเป็นนักรบเงาผู้ภักดีแห่งตระกูลโชกุนต่อไป เขาพร้อมที่จะปกป้องโชกุนและแผ่นดินจากภัยอันตรายทุกรูปแบบ แม้ว่าเขาต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม เรื่องราวของอิกะเงะได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันสืบไปไป เหล่านกเงารุ่นหลังต่างก็ยึดมั่นในความภักดีและความกล้าหาญของเขาเป็นแบบอย่าง พวกเขาพร้อมที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องโชกุนและแผ่นดินแต่ถึงกระนั้น อิอิกะเงะก็ยังคงรู้สึกถึงความไม่สบายใจลึกๆภายในใจเขาไม่สามารถลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เขาไม่สามารถลืมใบหน้าของปรมาจารย์ที่ทรยศได้เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถไว้วางใจใครได้อีกต่อไป เขารู้ว่าความสงบสุขที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาและสงครามที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น บทที่ห้าทางเลือกแห่งเกียรติยศ บทที่ห้าทางเลือกแห่งเกียรติยศ อิอิกะเงะยืนอยู่บนระเบียงไม้มองลงไปยังหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่าง ควันไฟลอยอ้อยอิงขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นสัญญาณแห่งความทุกข์ยากที่โชกุนมอบให้แก่ประชาชน การเก็บภาษีที่สูงเกินไปการบังคับเกณฑ์แรงงานและการละเลยความเดือดร้อน ทำให้ความโกรธแค้นสะสมอยู่ในใจของชาวบ้านราวกับดินปืนที่รอวันระเบิด เขาในฐานะนักรบภักดีต่อตระกูลอีอีและโชกุนมาโดยตลอด รู้สึกถึงความขัดแย้งภายในจิตใจอย่างรุนแรง หน้าที่ของเขาคือการปกป้องโชกุน แต่การกระทำของโชกุนในตอนนี้กลับเป็นการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ เขาจะเลือกทางใดระหว่างความภักดีต่อผู้ปกครองหรือความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เขาเดินไปยังห้องโถงใหญ่ ที่ซึ่งสมาชิกคนสำคัญของตระกูลอีอีกำลังรอเขาอยู่ปรมาจารย์ดาบผู้เฒ่านั่งอยู่บนพื้นพรม ดวงตาคมกริบราวเหยี่ยวจับจ้องมายังเขาเหล่าขุนศึก และซามูไรคนสนิทต่างนั่งเรียงรายอยู่สองข้างทางเงียบสงบรอฟังการตัดสินใจของผู้นำตระกูล ท่านปรมาจารย์ท่านลุงและทุกท่าน อิอิกะเงะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สถานการณ์ในตอนนี้มิอาจปล่อยให้เป็นไปเช่นนี้ได้อีกต่อไป การกระทำของโชกุนกำลังนำพาความหายนะมาสู่แผ่นดิน ความภักดีของเราที่มีต่อตระกูลอิอิ ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อประชาชน เราจะเพิกเฉยต่อของทุกข์ยากของพวกเขาได้อย่างไร ปรมาจารย์ดาบมองมาที่อิกะเงะด้วยสายตาที่ยากจะอยากถึงถึงเจ้ากำลังคิดที่จะทรยต่อโชกุนหรืออิอิกะเงะ การกระทำเช่นนั้นจะนำมาซึ่งความอัปยศและความตายแก่ตระกูลอิอิข้าทราบดีถึงผลที่จะตามมา อิอิกะเงะตอบกลับอย่างหนักแน่น แต่ข้าไม่อาจทนเห็นประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานต่อไปได้ ข้าจะเลือกปกป้องพวกเขาแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เขาถอนหายใจก่อนจะกล่าวต่อ ข้าได้ข่าวว่ามีกลุ่มกบฏที่รวบรวมกำลังพลอยู่ทางเหนือพวกเขามีผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและความสามารถ พวกเขาต้องการที่จะโค่นล้มโชกุน และสร้างสังคมที่เป็นธรรมยิ่งขึ้นเสียงฮือฮาดังขึ้นภายในห้องโถง สมาชิกตระกูลอิอิกต่างแสดงความไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของอิอิกะเงะ แต่เขายกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบลงข้าเข้าใจถึงความกังวลของทุกท่าน อิอิกะเงะกล่าว แต่ข้าได้ตัดสินใจแล้วข้าจะเดินทางไปยังค่ายกบฏและเจรจาความร่วมมือหากพวกเขาเป็นดังที่ข้าได้ยินมา เราจะร่วมมือกันโค่นล้มโชกุนและนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน เขาหยิบดาบคาตานะขึ้นมาถือไว้มั่น ข้าจะใช้ดาบเล่มนี้ปกป้องประชาชนและรักษาเกียรติยศของตระกูลอิอิ อิอิกะเงะเดินทางไปยังค่ายบทที่อยู่ทางเหนือท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำเขาพบกับผู้นำบท ชายผู้มีแววตาเด็ดเดี่ยว และเปี่ยมไปด้วยความหวังท่านคืออิกะเงะแห่งตระกูลอิอิใช่หรือไม่ผู้นำบทถาม ใช่แล้วอิอิกะเงะตอบข้ามาที่นี่เพื่อเสนอความร่วมมือข้าและตระกูลอิอิ จะร่วมกับท่านโค่นล้มโชกุน ผู้นำบทยิ้มข้ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านตัดสินใจเช่นนี้ท่านอิกะเงะ ข้าเชื่อว่าด้วยความกล้าหาญ และความสามารถของท่านเราจะสามารถสร้างสังคมที่เป็นธรรมยิ่งขึ้นได้อิกะเงะ และผู้นำบทจับมือกันแน่น เป็นสัญญาณแห่งพันธมิตรที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแผ่นดิน การตัดสินใจของอิกะเงะในครั้งนี้ จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะทางเลือกแห่งเกียรติยศที่มิได้ยึดติดอยู่กับความภักดีที่ไร้เหตุผล แต่เป็นการเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้องและปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ การต่อสู้ครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และอนาคตของแผ่นดินอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว บทที่หกแสงแห่งความหวัง บทที่หกแสงแห่งแห่งความหวังอิอิกะเงินอยู่บนเนินเขา มองลงไปยังหมู่บ้านที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเงาแห่งความภักดีที่เขามีต่อโชกุนค่อยๆจางหายไป เมื่อได้เห็นความโหดร้ายที่โชกุนกระทำต่อประชาชนของตนเอง เขาปรึกษาหารือกับปรมาจารย์ผู้เฒ่าและผู้นำกบฏหลายครั้ง พวกเขาต่างเห็นพ้องต้องกันว่าหนทางเดียวที่จะนำพาความสงบสุขกลับคืนมาได้คือการลุกขึ้นต่อสู้ ข้าไม่อาจทนเห็นประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปอิอิกะเงะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าจะนำตระกูลอีเข้าสู่สงครามกับโชกุน เพื่อปลดปล่อยพวกเขาจากความยุติธรรมนี้ ปรมาจารย์พยักหน้าด้วยความเห็นด้วยการตัดสินใจของเจ้าย่อมนำมาซึ่งความยากลำบาก แต่เป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วจงจำไว้ว่าเจ้าไม่ต่อสู้เพียงลำพังประชาชนจะอยู่เคียงข้างเจ้า ผู้นำกบลุกขึ้นยืนและประสานมือกับอิอิกะเงะ พวกเราพร้อมที่จะสนับสนุนเจ้าทุกวิถีทาง โชกุนได้กระทำการเกินกว่าเหตุแล้วเขาจะต้องได้รับผลกรรมที่ก่อไว้อิอิกะเงะเดินลงจากเนินเขา ตรงไปยังใจกลางหมู่บ้านเขาขึ้นไปยืนบนแท่นสูงและประกาศด้วยเสียงดังฟังชัดพี่น้องทั้งหลายข้าอิอิกะเงะ ขอประกาศสงครามกับโชกุนผู้ชั่วร้าย เขาได้ทรยศต่อความไว้วางใจของพวกเราเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และปล้นสะดมทรัพย์สินของพวกเราถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นสู้เพื่ออิสรภาพและอนาคตของลูกหลาน เสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ประชาชนต่างพากันแสดงความยินดี และให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนอิอิกะเงะอย่างเต็มที่ พวกเขาเตรียมอาวุธและเสบียง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพของโชกุน การประกาศสงครามของอิอิกะเงะสร้างความฮึกเหิมให้กับประชาชนทั่วทั้งแคว้น พวกเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มกบฏเล็กๆ และโจมตีกองกำลังของโชคอย่างต่อเนื่อง ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่า อิอิกะเงะคือนักรบผู้กล้าที่ได้รับพรจากเทพเจ้า และจะนำพาพวกเขาไปสู่ชัยชนะ อิอิกะเงะเริ่มการรวมพลพรรคจากทั่วทุกสารทิศ นักรบซามูไร ผู้เชี่ยวชาญการใช้ดาบ ชาวนาผู้กล้าหาญ และแม้แต่พระสงฆ์ผู้มีเมตตาต่างเข้าร่วมกองทัพของเขา พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่จะมาถึง พวกเราอาจมีจำนวนน้อยกว่า แต่พวกเรามีความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งกว่า อิอิกะเงะกล่าวในการปราศรัยต่อหน้ากอกองทัพ พวกเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อความมั่งคั่งหรืออำนาจ แต่พวกเราต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและอิสรภาพ จงจำไว้ว่าทุกชีวิตมีความหมาย และพวกเราจะต้องปกป้องพวกเขาจากความโหดร้ายของโชกุน กองทัพของอิอิกะเงะเริ่มเคลื่อนพลอออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าไปยังเมืองหลวง ที่ซึ่งโชกุนกำลังวางแผนการร้าย พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งกองกำลังของโชกุนที่คอยดักซุ่มโจมตี และสภาพอากาศที่เลวร้าย แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อท้อเขาเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังว่าแสงแห่งความยุติธรรมจะส่องสว่างในไม่ช้า